ต้องถือสองมือ
นี่นะคะ
อืม
หมูหันแก่งกระเบาค่ะ อันนี้คือหนึ่งตัวเนาะเขาเลยแบ่งเป็นสองจานใช่ไหมคะแม่ นี่เขาแบ่งเป็นสองจานนะคะ คือหนึ่งตัว หางยังอยู่เลยอะ
ผ้าขี้ริ้วนะคะ
จ้า
จ้า
นี่นะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
คะ
เออ
อันนี้
จ้า
หมูหันแก่งกระเบานะคะ
ต้องเคี้ยวให้เขาดูเลยป่ะ
ต้องกินให้ดูด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นหมูหันปลอม
เอาแล้วมึง ไอ้ฟาร์มที่ต้องเคี้ยวให้ดูเลยเนี่ย
ความกรอบของหมูหัน
กวบอีกกวบ
<laughs> กรอบมาก
มาแล้ว
ขอบคุณป้าโมนะคะ ที่ป้าโมให้มากินหมูหันที่แก่งกระเบาเนาะพอดีกิ๊กมาแสวงบุญที่วัด
ตัวเดียวหรือสองตัว
แล้วนั้นกินแล้วเอาถ้วยนู้นด้วยก็ได้เนี่ย
สองคอนนะคะ วัดสองคอนอยู่ใกล้กับแก่งกระเบาเนาะป้าโมก็เลยให้บอกว่าน้องกิ๊กไปทานหมูหันนะก็เลยสั่งหมูหันมาทานที่พักนะคะ ที่พักเขาก็อยู่ใกล้ๆแก่งกระเบาเนาะขอบคุณป้าโมค่ะ